เช้ามาค่ะ Good morning snow ยังเต็มเลยค่ะ บรรยากาศสวยงามมากค่ะ วันนี้แดดออกแล้วนะคะ สวยงามไหมเอ่ย เหมือนอยู่ในเทพนิยายเลยเนาะ เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ หน้าบ้านนะคะ แต่พี่พีไม่ออกไปนะคะ หนาวมากเลยค่ะ ก็หิมะหนาแน่นค่ะ ปีนี้หิมะเยอะจริงๆค่ะ เยอะมากๆ บ้านค่ะ เปิดประตูจนหนาวแล้วค่ะ ดูนางยังสายหางดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กวิกกี้ค่ะ วิกกี้ไปไหนค่ะ เห็นไหมล่ะ ไปเขี่ยอีกแล้วจะเล่น โรซี่ล่ะลูกอ่ะโรซี่ไม่ใส่เสื้อกันหนาวไปถอดทิ้งไว้ไหนอ่ะ อู้แต่ละวิกกี้เข้าบ้านเร็วๆมา เข้าบ้าน Come on โคมันมีโค Come on มา เข้าบ้าน วิกกี้ โอเค good girl มาก ค่ะ อากาศหนาวมากเลยค่ะ ลบเกือบ 10ได้ค่ะ ความสวยงามเช้านี้กับแดด bye bye ทุกคน have a good night นะคะ on Tuesday night.